แบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับปิดดิวดีเดนสันได้หลังจากที่ก็เจรจาต่อรองกับคริสตัลพาเลซครับปิดดิวด้วยที่ราคาประมาณ 16 ล้านปอนด์นั่นเองครับแน่นอนว่านี่คือผู้รักษาประตูคนใหม่ที่จะเข้ามายกระดับให้กับเกมรับของเราซึ่งก็ถือว่าแคสเปอร์ชไมเคิลครับในฤดูกาลนี้จะเป็นปีสุดท้ายของเขาแล้วครับแล้วก็อยู่ในช่วงโรยราเต็มทีแล้วนะ ซึ่งดีเดนสันนะครับผมก็ได้ลงทดสอบนะครับกับการเจอกับโคเวนทรีไปแล้วในเกมที่ผ่านมาทุกคนพาทางด้านของแบล็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในศึก FA ครับโดยการชนะโคเวนทรี 2-0 นะก็ถือว่าไม่ได้เป็นงานยากอะไรครับแต่ว่าเกมถัดไปนี่แหละครับคือของจริงของแข็งที่ทางด้านของดีเดนสันและก็ลูกทีมขุนพันทุกคนนะครับจะต้องเผชิญครับคือการเจอกับอาร์เซนอลในศึก FA ครับในรอบรองชนะเลิศครับ FA ครับในรอบรองชนะเลิศครับอีกคู่นึงเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับแมนซิตี้เป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยจะเจอกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าย้อนกลับไปในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเราเคยเจออาร์เซนอลเลยครับในช่วงนั้นเนี่ยเราฟอร์มดีนะทุกคนเล่นได้ดีเลยครับผมสามารถนำอาร์เซนอลได้ก่อนแต่ว่าในครึ่งหลังอาร์เซนอลมารัวครับแล้วก็แซงชนะเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเจออาร์เซนอลก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายทุกคนแล้วก็เราเนี่ยก็พลาดท่าแพ้เข้ามา1ครั้งแล้วฉะนั้นเนี่ยเราต้องโฟกัสหนักๆ2เกมเลยฮะและนี่คือ11ตัวจริงของอาร์เซนอลครับในระบบ 4-3-3 นะครับแน่นอนว่าอาร์เซนอลนะครับผมย้อนกลับไป5เกมที่ผ่านมาที่แกชนะเสมอชนะเสมออีกแล้วเฮ้ยนี่คือ step เดียวกับอาร์เซนอลในช่วงต้นฤดูกาลนะสำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5% ครับซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก 10% แถมได้แต้มแบบคูณ 2นำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมายถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปีบริการดีราคาย่อมเยาแถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คนเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมวันนี้ครับ11ตัวจริงของแบ็กเบิร์นก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับอย่างที่บอกว่าเราไม่เปลี่ยนเล่นหลัง 5 แล้วจะแพ้ชนะเนี่ยผมว่าแผนนี้สามารถที่จะเล่นได้หลายรูปแบบนะใน part ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถือว่าได้พิสูจน์แล้วครับว่าการเจอทีมใหญ่โดยการใช้แผนนี้ก็สามารถที่เอาชนะได้เหมือนกันอะไรครับผมเกมที่เอมิเรตสเตเดียมครับในศึกฟุตบอลคาราบาวครับนะหนึ่งเกมครับที่สำคัญมากๆครับถึงแม้จะแบ่งเป็น2 leg แต่ว่า leg แรกครับเราต้องทำให้ดีที่สุดนะครับผมที่บ้านอาร์เซนอลอะไรครับผมเกมกับอาร์เซนอลกำลังจะเริ่มแล้วครับเริ่มต้นเคลียร์ก่อนครับเอาละครับอาร์เซนอล กลับไปตั้งกันที่ไว้ครับ ไปที่จอร์จินโย ซินเชนโก โอ้โหยังไงครับซาลาซาตัดมาได้แล้วสมอดิกเล่นกับซาลาซาเจ้านี้ speed ขึ้นมาครับด้านหน้ามีรออยู่แต่คืนกลับมาบัคลี่ฝากขวาไปครับชายมาที่สมอดิก เฮซันซาโด่งๆขึ้นมาจังหวะนี้มงคืน ยังได้อยู่ที่ซูเลมาน่า อาร์เซนอลบีบเร็วมากซูเลมาน่าคืนกลับมา ดีเนสันครับ หยอดขึ้นมาแล้วด้านหน้าเก็บเอายังได้ครับสวยงามบัคลี่ออกซ้ายไปแล้วขึ้นมาแล้วสวยๆครับบายอคานเจอเข้าด้านหลังแล้วบายอคานกดไกลๆโอ้โหวันนี้แล้วเนี่ยสิว่า พักลงมาแต่เก้นเล่นบอลไม่ได้ครับเอาเก็บได้ที่ซาลาซา ฝากมา บัคลี่เงยหน้าและหยอดเข้ามาเดซิว่าเกี่ยวแล้วโอ้โหยิงเรียบร้อยเลยโอ้โห จังหวะนี้เหลือเชื่อ โอ้โห การหยอดข้ามมาของจอห์นบัคลี่ครับแล้วก็เกี่ยวของเดซิวานี่คือทำกองหลังรวมถึงประตูของอาร์เซนอลเนี่ยเสียระบบกันหมดเลยฮะดูเชื่องช้ากันเลยครับจังหวะมันล้วนนะครับจังหวะที่เดซิวาพี่แกเกี่ยวมาได้ดูฮะพอเกี่ยวปุ๊บไม่มีใครกล้าออกมาเลยฮะ
They lose their concentration, become sloppy with them.
อะไรครับผม1-0ครับอันเดรซิวาเริ่มเร็วครับอาร์เซนอลโอ้โหเรียกว่าโดนเร็วครับวันนี้ แต่ว่าต้องอย่าลืมครับว่าในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเราก็ขึ้นนำอาร์เซนอลก่อนครับ สาการเลื้อยเข้ามาแล้วจังหวะนี้ครับคืนมาวงนอกได้แค่ร้ายปานแล้วได้ซันโอ้โหยัง ชกออกไปได้สวยงาม เราบีบเข้าใกล้ครับเฟอร์รานตอเรสจังหวะนี้เอาไม่อยู่สุดท้ายตอเรสเจอเสียบโอ้ยไม่ฟาวด้วยโอ้โหโคตรโชคดีแล้วจังหวะนี้ครับซาก้าเจอกับบาลาดครับซาก้าเอาอยู่ไหมบาลาดโอ้โหยังชนได้ดีครับ จอร์จินโญ่สวนกลับของอาร์เซนอลแล้วเฟอร์รานตอเรส speed มาดูจังหวะนี้เฟอร์รานตอเรสเอาอยู่ไหมแล้วเข้ามาด้านในที่สั้นรับช่วยกันโอ้โห เอาแล้วโอ้โหนี่เซฟสำคัญเลยของดีเนเดอร์สันนะผู้รักษาประตูคนใหม่ของเรา แม่ปิดมุมดีครับ และยังอยู่ทุกคนไม่ง่ายนะครับเนี่ย ก่อนจะหมดครึ่งแรกครับทุกคน เปิดครอสไปเสาแรงมงเช็ดแล้วเอารับบอลเจ้านี้โอ้โห บอลมันกระชอกครับมันมาเบียดเสานิดนึง โอ้โหอาร์เซนอลพี่แกบีบ1-1แต่ว่าหมดครึ่งแรกเลยครับ แล้วเป็นแบล็คเบิร์นโรเวอร์บุกมานำอาร์เซนอลได้ถึงถิ่นแล้วถึงแม้เกมโดยรวมอาร์เซนอลน่าจะเริ่มอยากจะเอาคืนเรามากๆแล้วแต่ว่าเขายังทำไม่ได้ครับส่วนเราโอกาสเดียว เป็นประตูครับของอาเดซิวาก็ถือว่าไม่ใช้โอกาสเปลืองครับ ส่วนดีเทสันเนี่ยก็มีหลายเซฟเหมือนกันครับช่วยในครึ่งแรกได้ดีมากอะไรครับผมครึ่งหลังครับจะได้ของแบ็กเบิร์นเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งครับมูซามี่สมอดิกวันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าความฟิตพี่แกไม่ค่อยเต็มครับเกมรุกเกมรับดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเลยต้องส่งฟาคุนโดไปยิสตี้ลงมา ฝากออกมาด้านนอกครับแล้วปาดเข้ามาด้านในสวยๆจังหวะนี้ซาซาวิ่งอ้อมแล้วด้านในมีอันเดซิลวาอยู่ด้านหน้าก็จริงแต่โดนนาโชเอาปั๊มมาฟาคุนโดม้วนไปเองแล้วหักตบเข้ามาโอ้โหแล้วเซลยังอยู่ครับโอ้โห เปิดประเดิมครึ่งหลังนี่ก็คือเข้าแบบเร็วแล้วจะได้ของแบ็กเบิร์นนากามูระครับจะเปิดแต่มุม มาโด่งๆจังหวะนี้แล้วมองย้อนโอ้โหมันตรงตัวผู้รักษาประตูครับและก็ไม่ได้ยากเลยครับ จังหวะนี้มีส่วนแล้วบุคุโยซาก้า speed แล้วดูแดเนียลบาลาดตามบังอยู่ครับ บักลี่ เงยหน้ามาเจอเดแคนไรท์อย่างเดียวเลยครับฝากไปที่ซูเลมาน่า ไปไม่ได้คืนหลังครับแบ็กเบิร์น เอาแล้วแดเนียลบาลาดทำไม่ดีจังหวะนี้ speed ของซาก้าเจอกับบาลาดเจอกับซาก้าโอ้จังหวะนี้ซาก้า โดนบังอยู่แล้วบาลาดเอาหูต้องชมครับแม่นิ่งพอ ส่วนแบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับก็มีเปลี่ยนเหมือนกันเลยครับผมทิมอิโรบูดัมจะลงมาแทนจอห์นบัคลี่ครับซึ่งเอาจริงก็เล่นได้ดีครับแต่ว่า สไตล์ของทั้งสองคนนี้มันแตกต่างกันพอสมควรนะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะอยากเปลี่ยนระบบการเล่น ครับส่วนกลับ ของเฟอร์รานตอเรสโอ้ส่วนกลับมาสวยจังหวะนี้เฟอร์รานตอเรสเจอกับทางด้านของตัวเซเบ้โอ้โหตัวเซเบ้เอาอยู่ครับโอ้แล้วไม่ออกด้วยแล้วสวนกลับครับฟากุโดออกขวามาเดี๋ยวจอห์นโจนแล้วด้านหน้าเนี่ยรออยู่มาที่เดซิวาตบเข้ามาด้านในเจ้านี้ทำได้ดีแล้วยิงเรียบร้อยไปเลยโอ้โหของทีมอิโรบูดัม โอ้โห 2-0 ที่เอมิเรตสเตเดียม โอ้วันนี้แบ็คเบิร์นมาดีมากครับเกมรับถือว่า โค้ชพันในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังแก้มาดีมากโดยเฉพาะจังหวะ1-1ครับวันนี้อาร์เซนอลกินเราไม่ได้ครับ และทีมอิโรบูนัมยิงดีด้วยครับ สอดเข้าไปเติมครับแล้วดูฮะโอ้โหสวยงามจัดเลย โอ้โหวันนี้เล่นดีมากๆครับทางด้านของผู้เล่นแบ็คเบิร์น มาดูครับเราบีบแดนบนแล้วไม่เล่นแล้วเซวาเอ้าแย่งได้เป็นไว้ช้าไปเซวาหลุดขึ้นมาสุดท้ายโอ้โหเซวาช้าเหมือนกันแล้วไม่ได้ยิงครับเซวาหน้าครับทดเวลา1 นาทีของโจโฉเซิร์กเซแล้วดูบาลาดครับวิ่งขาลากแล้วจังหวะนี้บาลาดยังต้องลากสังขารต่อไปเดี๋ยวบาลาดเอาอยู่ไหมบาลาดเอาอยู่ไหมแล้วจังหวะนี้เสาแรกโอ้โหโดนจนได้โอ้ 2-1 ประตูที่สำคัญต่ออาร์เซนอลมากครับผู้จะบาลาดเนี่ย โอ้ต้องชมครับ วิ่ง จนหมดแรงจริงๆครับคือเหมือนลากสังขารไปแล้วแล้วจังหวะนี้มันพรวดแล้วเพราะว่ามันมาแบบเฮือกสุดท้ายครับโอ้จังหวะอาร์เซนอลก็โต้กลับมาเนี่ยโอ้เรียนโดทอสซาอีกแล้ว เกมแรกทอสซามันก็สร้างงานให้กับเราในช่วงครึ่งหลังมันลงมาปุ๊บมันยิงปั๊บเลยครับโอ้โหร้ายกาจจัดเลยนี่น่าจะจบที่ 2-1 แล้ว ถ้าจบ 2-0 ผมว่าเกมที่2เราน่าจะง่ายกว่านี้นะแต่จบ 2-1 ก็อาจจะต้อง กัดฟันเล่นต่อครับในเรสที่2แบบ เดือดเดือดตึงๆเหมือนเดิมครับ จริงๆวันนี้นะครับถ้าพูดถึงกองหลังของเราที่ผมไม่ได้อยากจะว่านะคือบาลาดก็เล่นได้ดีครับทุกคนแล้วก็ตัวเซเบ้ก็เล่นได้ดีครับแต่ว่าถ้าพูดถึงระยะเวลาที่ทุกคนเนี้ยสามารถยืนได้ยาวๆเนี่ยผมว่าตัวเซเบ้พี่แกมีความฟิตเริ่มต้นจนถึงสุดเกมเนี่ยได้ดีกว่าแต่บาลาดทุกคนเห็นไหมจังหวะเมื่อกี้เหมือนลากสังขารแล้วคือตามแทบไม่ทันแล้วอะพอจังหวะจะเข้าประทะมันก็พรวดพลาดไปสุดท้ายก็โดนประตูและในเกมถัดไปครับกับแอสตันวิลล่าเนี่ยเราจะซิมแมตช์นะครับผมแล้วว่าเป็นการซิมแมตช์ที่ต้อง rotation เกือบยกทีมเพราะว่านักเตะเนี่ยพักมาแค่ประมาณ2วันเท่านั้นนะยังไงก็รีดความฟิตไม่ทันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราใช้ชุด B เจอกับแอสตันวิลล่านะครับและนี่ครับคือสมัยตัวจริงที่เรายกชุดใหม่ครับโอ้โหเรียกว่าต้อง rotation กันหมดครับไม่งั้นนี่มีโอกาสบาดเจ็บสูงนะเพราะพักน้อยเหลือเกินและเกมที่แอสตันวิลล่าเราก็พลาดท่าแพ้ไป 2-1 อันนี้ก็เข้าใจได้นะอันนี้คือยอมรับสภาพนะเพราะว่า squad ทีมของเราเนี่ยมันไม่ได้เอื้อต่อการ rotation หลายๆชุดนะการบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วเราแพ้ออกมาก็อันนี้พอทำใจได้อยู่นะฮะและแน่นอนเลยครับผมเดี๋ยวเราจะต้องเรียกความฟิตเพื่อเกมที่ 2 กับอาร์เซนอลต่อไปครับในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เนี่ยเป็นแมนซิตี้นะครับที่ชนะแมนยูมาก่อน 2-0 นะแมนซิตี้น่าจะไปแหละทุกคนน่าจะได้เข้ารอบต่อไปเพราะว่าแมนยูโดนมา 2-0 และเกมที่ 2 เล่นที่บ้านแมนซิตี้ด้วยครับผมวันนี้สำหรับฝั่งแมนยูผมว่าแอบยากมากๆครับที่จะพลิกนรกได้ส่วนแบล็คเบิร์นโรเวอร์เล่นที่บ้านครับฟอร์มแข็งแกร่งนะอันนี้ก็ต้องขอเคลมไว้ก่อน
ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง 35 บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม 159 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย
ไปติดต่อกันได้ที่เพจแอป True ถ้าบอกว่ามาจาก Big Boss What the Fuck รับฟรี YouTube Premium 7 วันไปเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ เรามีเวลาพักจริงๆประมาณ 9 วันนะครับผมเราน่าจะเรียกความฟิตของนักเตะ ออกมาได้แบบเต็มสูบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวจริงและตัวสำรองก็หวังว่าน่าจะกลับมาฟิตกันทันนะเกมที่2ครับอาร์เซนอลก็เปลี่ยนนักเตะหลายตำแหน่งเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นโจโฉเซิร์กเซครับวันนี้ได้ลงเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเซนเตอร์ก็จะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าในเกมที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่านูโน่ตาวาเรสในตำแหน่งแบ็กซ้ายไม่ได้ลงนะครับแล้วก็ในส่วนของเซนเตอร์อย่างเลกิกนะครับก็ไม่ได้ลงในเกมแรกอะไรครับผมวันนี้เนี่ยมีเรื่องหนึ่งอย่างครับที่เราจะต้อง คิดหนักนิดนึงครับคือเซนเตอร์อย่างตัวเซเบ้ครับไม่ฟิตเต็มร้อยครับอาจจะได้ลงมาเล่นในครึ่งหลังครับทุกคนเพราะว่าในครึ่งแรกตรงนี้เนี่ยความฟิตพี่แกน้อยอาจจะโดนเล่นงานได้ในช่วงครึ่งแรกครับอันนี้อันตรายครับเราส่งลงไม่ได้จริงอะไรครับผมเกมกับอาร์เซนอลครับที่อีวูดพาร์คครับก็ถือว่าน่าเป็นห่วงนะสำหรับ แบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับในเกมวันนี้เนี่ยไม่มีกองหลังตัวเก่งนะครับอย่างตัวเซเบ้ครับบายอคานครับวันนี้ก็ลงไม่ได้ครับด้วยความฟิตไม่เต็มร้อยเหมือนกัน แต่ต้องมาดูครับว่าบัฟในบ้านวันนี้จะใช้ได้ผลหรือเปล่าครับ เจอกับอาร์เซนอลที่เรานำเข้ามาก่อนเพียงแค่1ประตูเท่านั้นนะสกอร์ 2-1 ครับทุกคนยังไม่ปลอดภัยครับเอาละครับเกมกับอาร์เซนอลเริ่มต้นแล้วครับวันนี้เนี่ยโจโฉเซิร์กเซครับได้ลงเป็นกองหน้าให้อาร์เซนอลด้วยครับ
Here, but these fans
ก็ยังขึ้นเร็วไม่ได้แบ็คเบิร์นจังหวะนี้ฉกเลยครับนากามุระฉกดึงจังหวะฝากต่อติดกาเบี้ยวครับแม่เขายังแก้ไขได้ดีครับ
And he offers everyone
ซาก้าครับซาก้าวนเข้ามาเซิร์กเซเจอกับแดเนียลบาลาดเอาอยู่แล้วบาลาดหยอดขึ้นมา
and we know what the result
เอาแล้วแม่นซะด้วยครับเอาสวนกลับจังหวะนี้นากามุระส่งต่อมาที่ซาลาซาออกซ้ายไปแล้วซาลาซาจังหวะนี้ speed ขึ้นมาซาลาซาหยอดเข้ามาให้เดซิลบาบอกปาโบโห แม่กาเบรียลมากาเยสนี่แกยังยืนปักหลักอยู่เสาแรกได้ดี ฝากเข้าไปตรงกลางที่บักลีหักเข้ามาจังหวะนี้ มากาเยสอีกแล้วครับ2ครั้งแล้วมากาเยสตัดได้แบบดีๆและจะสวนกลับจังหวะนี้เอาไม่อยู่ฟาราตอเรสแล้วฟาราตอเรสหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ฟาราตอเรสหลุดขึ้นมาซอเลเซนโอ้โห
As it stands, they're on their way out, and a goal here will change everything.
ของจริงจะ จัด อันนี้น่าจะเป็นจังหวะย้อนตั้งแต่ต้นเกมนะครับที่โดนใบเหลืองย้อนแต่ซอเลเซนเมื่อกี้คือของจริงมากครับ มาที่สมอดิกและจังหวะนี้ซาลาซาปาดต่อมาซูเลมาน่ากดไกลๆขอลองยิงหน่อยเถอะฮะโอ้เพราะว่าต้นเกมเริ่มมานี่ยังไม่ได้จบเลยครับ ลูกนี้ยิงด้วยซ้ายทุกคนกะจะย้อนเสาถือว่าความคิดดีแต่ว่าน้ำหนักทิศทางมันไม่ได้อะหาแหวดหยอดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหได้ชอนโจนเกี่ยวและแก้มา อันนี้ซิว่า วนกลับมาซาลาซาฝากซ้ายและโตกลับจังหวะนี้ของแบ็กเบิร์นดูดีครับเอาแล้วโตกลับของนากามุระ speed ขึ้นมานากามุระหยอดปั่นซ้ายก้อยโอ้โหแรงไปหน่อยครับโอ้แต่เป้าเนี่ยซาลาซานี่รออยู่นะครับ อ้าวปั๊มอยู่นี้เซิร์กเซกับบาลาดโอ้โหนี่สู้กันมันจริงครับเซิร์กเซกับบาลาดแล้วสุเลมาน่าโอ้โหเก็บได้สวยครับสวัสดิกรอขวาเติมมาที่เดชอนโจนเดชอน speed ไปไม่ได้วนกลับเข้ามาตรงกลางใหม่ครับบัคลี่ฝากมาสุเลมาน่าไปเองแล้วกดซ้ายจังหวะนี้พุ่งๆเอาแล้วโอ้โหต้องหาจังหวะยิงไกลเพราะว่าเจาะไม่เข้าเนี่ยอาร์เซนอลก็เล่นเกมรับดีเหมือนกันอะไรครับผมแบ็กเบิร์นจะเปลี่ยน2ครับฟากุนโดเปยิสตี้กับอันเดมายอคานแบ็กซ้ายลงมาแล้วครับ โอเดกาดครับ เลกิส เจอบีบเร็วครับ วันนี้ก็แน่นๆเหมือนกันนะทางด้านของแบ็กเบิร์น เดกไรส์ ยังเจาะเราไม่ง่ายครับฝากเข้าไปตรงกลาง แล้วฮาแวตฮาแวตพิงสวยครับโอเดกาดจังหวะนี้ฝากมาเอ้าแล้วมงไปเข้าทางฮาแวตได้ยิงแล้วโอ้โห จังหวะนี้โอ้โหโชคช่วยอาร์เซนอล และโอ้ฮาแวต โอ้ยิงคมกริบเลยนะวันนี้เราทำดีมาทั้งเกมครับแต่จังหวะนี้เนี่ยโอ้โหเหมือนกับว่าโชคมันเข้าข้างและบวกกับฮาแวตโอ้โหจะติดขี้อะไรขนาดนั้นวะน่ะ
That's a brilliant goal from a top-class player.
โอ้โหแล้วคือฮาแวตเนี่ย ไม่ได้แตะบอลไม่ได้แต่งด้วยนะคือบอลตกปุ๊บมันยิงปั๊บโอ้โหยิงดีมากเลยนะสั้นพุ่งไม่ทันเนี่ย และนากามุระครับโดนช็อตครับเป็นอิโรมุนามโอ้โหนี่เติมกลางเลยครับอาจจะต้องการเน้นตรงกลางเลยครับ แล้วดูครับเบนไวท์พี่แก เก็บได้ครับ กาเยสมากาเยสฝากเข้าตรงกลางแล้วเลกิกส์ยังได้อยู่จังหวะนี้ฟากุโดโอ้โหเอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ล้มแล้วโอ้อาร์เซนอลแก้มาได้จังหวะนี้อันตรายมากๆสวนมาที่มาติโดเดกาดออกมาเฟรตอเรสตอกส้นขึ้นมาหยอดมาอีกแล้วจังหวะนี้เดซันโอ้โหเนี่ยมารับได้ครับเดซันเห็นโอกาสครับไปเร็วจังหวะนี้ เก็บมาซาลาซาแต่หนีมาสวยโอ้ซาลาซาทำได้ดีแล้วซาลาซา speed ขึ้นมาซาลาซาดึงจังหวะฝากต่อให้คูเซียนหลุดขึ้นมาคูเซียนจังหวะนี้ชิปไปโอ้โหจะเล่นท่ายากไปหน่อยครับอ้าวทอสซาจังหวะนี้มาอ้าวเซิร์กเซจับได้เซิร์กเซดึงจังหวะแล้วยิงติดเซฟของเอเดสันเข้ามาปั๊มแล้วโอ้โหหมดเวลาเกือบไปเหมือนกันนะบาร์เซนอลเกือบจะได้บัตรน็อกกันเมื่อกี้ แล้วต้องวัดกันที่ยิงจุดโทษอีกแล้วทุกคนโอ้โห 50-50 ครับจุดโทษกับอาร์เซนอลครับฟากุนโดเป็นไม้แรกครับ ฟากุนโดไปยิสซี่ วิ่งเข้ามาแล้วยิงโอ้โห กลางๆไม่ดีเท่าไหร่ครับส่วนดีเดซันกับบุคโยซาก้าโอ้โห มุมดีจริงๆฮะ ซาลาซาครับ โรดิโกซาลาซาจังหวะนี้วิ่งเข้ามากดแล้วยิงคมมากครับ มาที่คายฮาแวตครับจังหวะนี้วิ่งเข้ามากดแล้วดีเดซันเอาแล้วโอ้โหเท่ากันแล้ว ดูกับความตื่นเต้นครับสุเลมาน่าคนต่อไป สุเลมาน่าจังหวะนี้วิ่งเข้ามากดตรงกลางครับจอดเยี่ยมฮะ นิ่งจัด โจโจเซิร์กเซ่ โอ้โหตรงกลางเหมือนกันแล้วโอ้โหถ้ามากลางนี่ยากจริง จอห์นบัคลีย์ครับจอห์นบัคลีย์วิ่งเข้ามากดแล้วผิดทางครับแรมสเดล ทอสซาเจอโบกมือขอจังหวะนี้โอ้โหแล้วผิดทางครับแม่ เอาละครับอิโรบูนัมครับยังไงครับ อิโรบูนัม วิ่งเข้ามายิงเรียดครับเอาละครับถ้าอาร์เซนอลยิงไม่เข้าจบครับดีเดซันความหวังหมู่บ้านครับกับโอเดกาดโอ้โหแต่ว่าวัดกับตัวที่น่าจะชัวร์ที่สุดด้วย มาตินโอเดกาจังหวะนี้โอเดกายิงเอาเรียบร้อยเลยโอ้โหเป็น ดีเทเดอร์สันครับโอ้โหวันนี้โชว์เซฟทั้งในเกมและก็จุดโทษครับโอ้โหทำให้แบล็คเบิร์นโรเวอร์เข้าชิงครั้งแรกในศึกฟุตบอลคาราบาวครับนะครับในยุคของโค้ชพันธ์ แม่โอเดกาดเนี่ยพยายามจะหลอกมองทางหลอกนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโอ้โหเรียกว่าดีเดอร์สันพี่แกมาถูกทางแล้วก็พุ่งไปรอครับ ยิงไม่ได้แรงมากด้วยครับโอ้โหนี่คือประตูคนใหม่ของเรานี่ก็โชว์ความหนึบเหนียวให้เลยครับทางด้านของดีเดอร์สันเรียบร้อยครับตอนนี้แบล็คเบิร์นโรเวอร์ครับ หน้าประวัติศาสตร์ใหม่กำลังจะจารึกครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าไปรอแล้วครับในศึกคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศครับจะไปเจอกับใครระหว่างแมนซิตี้กับแมนยูถึงแม้เนี่ยแมนซิตี้น่าจะมีเปอร์เซ็นต์เข้าไปชิงมากกว่าแมนยูก็ตามแหละครับนี่เลยครับเขาเรียกว่าม้ามืดของแท้ครับมาจากไหนไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ไปรอชิงคาราบาวแล้วครับ แต่ก็เรียบร้อยครับคู่ชิงก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะปีนี้มาไกลเกินคาดครับทุกคนจะไปถึงแชมป์หรือเปล่าทุกคนต้องมารอลุ้นกันนะครับส่วนรอบก่อนหน้านี้เนี่ยแมนซิตี้ก็ถล่มแมนยูแบบเย่าเยือนนะรวม4-1นะครับก็ดูจะฟอร์มดีกว่าแมนยูชัดเจนเลยครับแมนซิตี้เนี่ยแต่ว่าแมนซิตี้ครับเจอกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาแพ้เรามานะในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะไม่ประมาทเราเด็ดขาดครับแล้วก็เป็นเกมนัดเดียวด้วยฮะ และในเกมกับมิดเดิลสโบรนะครับผมเราก็สามารถที่จะ
Well, that performance sums it up really.
เปิดบ้านเอาชนะได้ อย่างไม่ยากครับทุกคน
You're never disappointed with what he gifted.
และก็สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปครับ
That's a good player.
โดยสกอร์ 2-0 ครับประตูแรกมาจากลูก set piece นะครับผมเรียมเพนครับหม่งจังหวะนี้ถือว่าสวยงามนะครับเป็นจังหวะที่ cross มาจากด้านข้างแล้วพี่แกก็สอดตัวไปหม่งได้แบบสวยงามครับหม่งย้อนเข้าเสาแรกไปเลย ประตูที่2ครับเป็นจังหวะฉกของจอร์แดนกิฟสันครับก็ฉกจังหวะตัวสุดท้ายมาได้แล้วก็ยิงเข้า สวนผู้รักษาประตูไปแบบไม่ยากครับทุกคนแน่นอนว่าเจอโบโร่เนี่ยก็ไม่ใช่งานหนักอยู่แล้วครับเราทำได้ตาม job นะแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้ในศึก FA ครับนั่นเองหลังจากนั้นนะครับผมฟอร์มของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ก็ดีๆร้ายๆสลับกันไปครับแล้วแต่ว่าเล่นในบ้านหรือว่านอกบ้านนะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ชนะบ้างครับเสมอบ้างและก็แพ้บ้างนะครับผมจนตอนนี้นะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะโดนถีบลงมาค่อนข้างไกลเลยครับอยู่อันดับที่7ของตารางนู่นเลยครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเราเริ่มติดเสมอครับแล้วก็มีแพ้เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าการแข่งขันค่อนข้างถี่ครับเพราะมันถี่เนี่ย rotation เราไม่พอทุกคนและคุณภาพของเราก็ไม่สามารถที่จะรักษามาตรฐานได้ก็ค่อนข้างใจหายนะเพราะ part ที่แล้วเราอยู่อันดับที่2และก็3ครับใน part เนี่ยโดนถีบลงมาอันดับที่7เลยนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันห่างกันไม่เยอะนะอันดับที่2ถึง7ครับทุกคนห่างกันเพียงแค่9แต้มเท่านั้นเองครับก็ยังมีโอกาสที่จะไล่ขึ้นไปพื้นที่ยุโรปนะในช่วงท้ายคือเราต้องมาเจอกับแมนซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศแล้วก็กลับมาโฟกัสในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งครับแน่นอนว่าเป้าหมายในปีแรกเราคงไม่ได้กะว่าแบล็กเบิร์นต้องแชมป์นะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วทุกคนด้วย squad ของทีมมีแค่นี้เป้าหมายก็คือถ้าเรามาถึงขนาดนี้แล้วนะผมว่าเราเป้าหมายคือยูโรปาลีกไว้ก่อนแล้วกันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยอาจจะยากนิดนึงแต่ผมว่ายูโรปาลีกมีความเป็นไปได้ครับกับ squad depth เท่านี้นะครับเราน่าจะโฟกัสในช่วงท้ายได้อย่างแบบเข้มข้นเลยทีเดียวเชียวครับเดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจนะครับผมเราจะไปเปิดตัวใหม่กับ FC 25 นะทุกคนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามคนละ1ครั้งเป็นกำลังใจให้ช่องบอลฟ้าหน่อยแล้วกันนะครับผม Road to 200,000 sub นะก็ฝากทุกคนในอ้อมอกอ้อมใจด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดี bye bye ครับ